สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Mayté นะคะ วันนี้นะโค้ชนะคะ มีหัวข้อที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินในห้องเรียนธุรกิจ หรือไม่เคยได้ยินในคลาสการตลาดทั่วไปที่คุณได้เคยเรียนมาเลยค่ะอ่า โอเคนะคะ แต่คุณเชื่อเลยนะคะว่าถ้าคุณนั้นเข้าใจหัวข้ออันนี้ได้จริงๆอ่าชีวิตแล้วก็ธุรกิจของคุณนั้นจะเปลี่ยนไปแล้วก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าทำไมความมั่งคั่งถึงเป็นเรื่องของพลังงาน ไม่ใช่แค่ความขยันนะคะ อืม ใช่ค่ะ เมเต้รู้ว่ามีหลายคนอาจจะได้ยินคำตอบนี้ และโค้ชนะคะไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องขยันนะ แต่ถ้าคุณนั้นขยันผิด พลังงานนั้นเท่ากับว่าตัวคุณนั้นกำลังเหนื่อยฟรีค่ะ อืม โอเคนะคะ ใครที่กำลังรู้สึกว่าทำเยอะแต่เงินก็ไม่มา ขยันแต่ก็เหมือนไม่มีใครมองเห็น หรือมีรายได้ก็จริง แต่ก็รู้สึกว่าทำไมฉันยังไม่มั่นคงเลย อ่า มีใครรู้สึกแบบนี้บ้างไหม และนี่ค่ะ คือไลฟ์ที่คุณนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ไลฟ์นี้นั้นจะมาให้คำตอบที่ดีอันนี้กับคุณค่ะ อ่า โอ้นะ โอเคนะคะ อ่ะ แล้วเมเต้ถามคุณนะคะว่าตัวคุณน่ะรู้ไหมคะว่าจักรวาลเนี่ยเขาไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณนั้นทำนะคะ แต่จักรวาลนั้นเขาตอบสนองต่อพลังงานที่คุณเป็นค่ะ อ่า พลังงานที่คุณเป็น โอเคนะคะ ขยันแบบหวาดกลัวก็เท่ากับว่าตัวคุณนั้นกำลังส่งพลังงานของการขาดแคลนออกไปค่ะ ถ้าคุณขยันก็จริงแต่ลึกๆคุณรู้สึกหวาดกลัว เท่ากับว่าตัวคุณนั้นกำลังส่งพลังของความขาดออกไป อ่ะ พลังที่คุณส่งออกไปยังจักรวาลนั้นมันจะเป็นพลังที่อยู่ในคลื่นของความขาด และถ้าคุณนั้นขยันแบบเร่งรีบหรือรีบเร่ง เท่ากับว่าพลังงานของคุณนั้นกำลังต่อต้านอยู่นะคะ อ่ะ คุณก็กำลังส่งแรงต่อต้านหรือแรงผลักนี้ออกไปยังจักรวาลอยู่เช่นกัน ฉะนั้นและคุณนะคะ ขยันแบบกดดันตัวเองไปด้วย ขยันก็จริง แต่ก็รู้สึกกดดันตัวเองไปด้วย ลึกๆกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลา เท่ากับว่าพลังนั้นมันส่งออกไปเป็นพลังของความไม่พออ่าคุณเห็นไหมคะว่าพลังที่คุณส่งออกไปนั้นมันมีหลายรูปแบบมาก มันเป็นพลังที่เป็นการขาดบ้าง เป็นพลังที่เป็นพลังของการต่อต้านบ้าง เป็นพลังของความรู้สึกว่ามันไม่พอบ้างอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เมเต้จะทำให้คุณได้รุ่งรู้และก็ได้รู้จักทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณก็จะได้ตื่นรู้จริงๆจากไลฟ์ไลฟ์นี้นะคะ ฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้คุณเลิกขยันแบบหวาดกลัว เลิกขยันแบบรีบเร่ง เลิกขยันแบบที่กดดันตัวเอง แต่เมื่อไหร่ที่คุณนั้นเริ่มที่จะลงมือทำในพลังของความมั่งคั่งจากภายใน คุณนั้นรู้สึกจากภายในเลยว่าตัวคุณนั้นมีอยู่แล้ว และตัวคุณนั้นก็มีความอุดมสมบูรณ์และเต็มพร้อม มีความพรั่งพร้อมอยู่แล้วในตัวอ่าถ้าคุณนะคะเริ่มเปลี่ยนตัวเองมาลงมือทำในพลังของความมั่งคั่งจากภายใน ความขยันของคุณนั้นจะทรงพลังและก็ได้ผลลัพธ์แบบทวีคูณมากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะ เมเต้กำลังให้คุณนั้นเปลี่ยนคลื่นความถี่ แล้วก็เปลี่ยนพลังที่คุณนั้นส่งออกไปยังจักรวาลนั่นเองค่ะ และโค้ชนะคะอยากจะชวนให้ทุกคนนั้นได้ลองที่จะมาเปลี่ยน แล้วก็มาใช้ในการตั้งคำถามกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณนั้นพูดจากเดิมที่คุณเคยพูดประโยคนี้กับตัวเองว่า ฉันต้องทำอะไรเพิ่มบ้างนะ ฉันต้องทำอะไรเพิ่มอ่าให้คุณเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนประโยค เปลี่ยนเปลี่ยนการตั้งคำถามเดี๋ยวนี้เลย ให้คุณเปลี่ยนมาเป็น วันนี้ฉันส่งพลังงานแบบไหนออกไปยังจักรวาลนะ วันนี้ฉันส่งพลังงานแบบไหนออกไปยังจักรวาลนะอ่าให้คุณเปลี่ยนแบบนี้นะคะอ่าแล้วคุณเปลี่ยนคำถามแล้ว แล้วคุณนะคะสามารถที่จะเริ่มทำได้ตามสเต็ปตามนี้เลย เดี๋ยวเมเต้จะพาคุณไป ให้คุณได้เริ่มทำสิ่งนี้ ข้อแรกเลย นั่นก็คือ การที่คุณนั้นอยู่ในพลังของความรู้สึกว่าพอแล้วในตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในพลังของความรู้สึกว่าพอแล้วในตอนนี้อ่ะคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในพลังของความรู้สึกพอแล้วในตอนนี้เป็นยังไง ความมั่งคั่งนั้นมันจะเริ่มต้นจากสนามพลังของความรู้สึกว่า ฉันนั้นมีอยู่แล้ว ฉันนั้นมีอยู่แล้ว และคุณเคยสังเกตไหมคะว่า คนที่ดูไม่รีบขาย ไม่อ้อนวอน ไม่ไล่ล่า เขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรีบขาย ไม่จำเป็นจะต้องรีบเร่ง และฉันก็ไม่ต้องอ้อนวอนขอสิ่งใด และฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องออกไปไล่ล่าตามหาสิ่งใด สิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณเคยเห็นไหมว่าประเภทนี้แหละ และคนที่ใช้สิ่งนี้และเขาก็เป็นแบบนี้ เขาคนนั้นกลับดึงดูดลูกค้า แล้วก็ดึงดูดโอกาสได้ง่ายมาก เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นกำลังส่งพลังของความพอ ส่งความมั่นใจต่างๆนี้ออกไปยังจักรวาลค่ะ และในคอร์ส Soul Awakening เมเต้นะคะ มีแบบฝึกหัดที่จะช่วยเปลี่ยนพลังของความขาด ให้กลายเป็นพลังของความพอ ภายในแบบที่ฉบับแบบลึกเลย อ่า ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากรู้นะคะ คุณสามารถที่จะเข้าไปเรียนได้เลยในคอร์ส Soul Awakening อันนี้ของ Coach Mayté นะคะ อ่า โอเคค่ะ และข้อที่สองค่ะ นั่นก็คือพลังของการยอมให้ อืม คุณอยู่ในพลังของการยอมให้รับ อืม คุณรู้สึกว่าหลายคนที่เขาเก่งๆอะค่ะ หลายคนเก่งๆเนี่ย เขาอาจจะเก่งในการทำ แต่เขาอาจจะไม่เก่งในการรับ อืม เวลาที่มีคนนั้นโอนเงินมาค่ะ เขาจะมีโอกาสที่เขาจะเผลอใจคิดไปเลยค่ะว่า เฮ้ย ฉันยังไม่พร้อมที่จะรับเงินก้อนนี้ หรือฉันยังไม่คู่ควร หรือเขาจะจ่ายเงินให้กับฉันจริงๆเหรอ ลูกค้าเนี่ยจะจ่ายเงินให้กับฉันจริงไหมนะ อืม และนี่ล่ะค่ะ คุณรู้ไหมว่าพลังนี้ล่ะค่ะ มันกำลังผลักเงินออกไปแบบที่ไม่รู้ตัว และพลังแห่งการยอมรับ พลังแห่งการยอมให้ตัวเองเนี่ยมั่งคั่ง นั่นน่ะคือพลังที่เปิดประตูให้จักรวาลส่งของขวัญมาให้แบบง่ายดายเลยค่ะนะ โอเคนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะให้คุณนะคะ กลับมายอมให้ในการรับของคุณ คุณต้องกลับมาเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วยนะคะ อ่ะ ไปกันต่อค่ะ ข้อที่สาม นั่นก็คือพลังของการเชื่อมต่อกับ Higher Self Higher Self ของคุณนั้นมีคลื่นพลังที่เสถียรมากๆเลย นั่นเป็นพลังแห่งความสงบ เป็นพลังแห่งความมั่งคั่ง และก็มีภูมิปัญญาเกินกว่าที่ความคิดธรรมดานั้นมันจะเข้าถึงได้ และเมื่อคุณนั้นทำการเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้จริงๆ คุณจะรู้ว่าความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ต้องตามหาจากข้างนอกอีกเลย แค่คุณนั้นอนุญาตให้ความนั่งให้ความมั่งคั่งเหล่านี้ที่มันมีอยู่แล้วในตัวของคุณนั่นแหละค่ะ ปล่อยให้มันไหลออกมา อ่าซึ่งในคอร์ส Soul Awakening อันนี้ Coach Mayté ได้เตรียมสมาธิเพื่อเชื่อมต่อพลังนี้ไว้อย่างลึกซึ้ง ให้คุณนั้นสามารถดึงพลังจากภายในออกมาเพื่อที่จะสร้างสนามพลังที่มันดึงดูดเงินได้อย่างมั่นคง และก็มั่งคั่งอ่าฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ความมั่งคั่งจริงๆแล้ว มันไม่ได้อยู่ที่การทำเยอะขึ้นเลย แต่มันคือการเป็น มันคือพลังที่ตรงกับความมั่งคั่ง แล้วจึงทำจากจุดพลังงานที่มันใช่ ถ้าคุณนั้นฟังไลฟ์นี้แล้วคุณรู้สึกว่าใช่เลยค่ะ Coach Mayté นี่แหละคือจิ๊กซอว์ที่ฉันนั้นตามหาอยู่ โค้ชอยากจะขอเชิญชวนคุณนั้นให้เข้าสู่โปรแกรม Soul Awakening อันนี้ของ Coach Mayté ได้เลยนะคะอ่าโปรแกรมนี้เลยค่ะที่เมเต้โชว์ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะอ่าโปรแกรมนี้เป็นคอร์สออนไลน์ ยี่สิบเอ็ด วันที่จะมาช่วยปลุกพลังภายในของคุณขึ้นมาค่ะ เพื่อพาคุณนั้นเชื่อมต่อกับพลังแห่งจักรวาล แล้วก็ดึงดูดความมั่งคั่งจากภายใน สิ่งที่คุณจะได้รับเลยนั่นก็คือการเชื่อมต่อ Higher Self อย่างลึกค่ะ และการเปลี่ยนพลังของการขาดให้กลายเป็นพลังของความพอ และเมเต้ยังให้เสียงสมาธิเพื่อให้คุณนั้นได้จูนคลื่นพลังงาน และเมเต้ยังมีแบบฝึกหัดพลังงานรายวันเพื่อให้คุณนั้นได้ฝึกซ้อมกับตัวเอง และเมเต้นะคะอยู่กับคุณตลอด ยี่สิบเอ็ด วันในการตรวจการบ้านของคุณ และเมเต้ยังดูแลพลังงาน และมีวิธีเทคนิคในการปกป้องพลังลบให้กับคุณอีกด้วย และนอกจากนี้เมเต้ยังได้ให้เทคนิคการตั้งสนามพลังงานแห่งความมั่งคั่งให้กับคุณอีกด้วยเช่นกันค่ะ และวันนี้พิเศษสุดสำหรับ สิบ ท่านแรกเท่านั้น เมเต้ให้ราคาพิเศษเลย ราคาโปรอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ สำหรับ สิบ ท่านแรกเท่านั้นนะคะ พิมพ์มาเลยได้เลยนะคะอ่ะที่ แอด ไลน์ แอด Coach Mayté สีดำที่เมเต้แปะเอาไว้หน้าจอเลยนะคะ ไลน์ แอด แอด Coach Mayté สีดำค่ะ ให้คุณนะคะพิมพ์ทักแอดมินมาได้เลย พิมพ์แล้วก็แคปหน้าจอนี้มาเพื่อที่จะรับราคาพิเศษโปรโมชั่น สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท จากราคาปกติที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ พิมพ์แล้วก็เอารักษาสิทธิ์ของคุณได้เลยค่ะ อ่า แคปหน้าจอนี้มาให้แอดมินได้เลยนะคะ หรือคุณจะพิมพ์คำว่ามั่งคั่งพลังงานใต้โพสต์นี้อันในอันนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณจะคลิกลิงก์มาที่ ไลน์ แอด แอด Coach Mayté ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ โค้ชอยากจะฝากคำถามหนึ่งไว้ให้กับคุณเพื่อให้คุณนั้นกลับไปคิดทบทวนตัวเองนะคะ โค้ชอยากจะถามคุณค่ะว่า คุณกำลังทำธุรกิจจากพลังของการมี หรือจากพลังของความขาด ถ้าคุณนั้นยังรู้สึกว่าอะไรบางอย่างของคุณนั้นมันยังไม่โฟลว์ อะไรในชีวิตของคุณนั้นมันยังไม่ไหลลื่น นั่นอาจจะไม่ใช่เพราะว่าตัวคุณนั้นยังทำไม่พอค่ะ แต่เป็นเพราะว่าคุณนั้นยังไม่ได้อยู่ในพลังของความมั่งคั่งก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคอร์ส Soul Awakening นะคะ ด้วยรักและศรัทธาเสมอค่ะ เมเต้รักแล้วก็เชื่อมั่นในลูกศิษย์ทุกๆคนเลยนะคะ อ่า แล้วเจอกันในคอร์ส Soul Awakening นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่เอนวรัตน์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ โอเคค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณนะคะจะได้เรียนรู้พลังของความมั่งคั่งซึ่งอยู่ในคอร์ส Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ และราคาดีๆแบบนี้ทักมาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท โค้ชเมเต้ นะคะ แล้วพบเจอกันในคอร์สค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ Coach Mayté ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ เวลาเดิมช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะพี่เอ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใช่ค่ะพี่เอ พลังแห่งความมั่งคั่งค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ค่อยไปย้อนไลฟ์ดูนะคะพี่เอ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ